ทางร้านเรามีขายแฟรนไชส์ไหมฮะ มีนะ น้ำจิ้มนี่เป็นสูตรทำเองเลยนะ ตอนนี้ก็เพิ่มแป้ง
ทีนี้ก็จะคุณสนพันธ์คุณ
แป้งนี่หมดไปหลายชุดแล้วนะ
อา
หลายชุดแล้ว
เนตรล้อมวง ต้นมะป่า คุณพระ 300นะ ของก้อนหนึ่งคุณพิธาเทพกิจ3ต้น1ต้นครอบครัวสุวรรณะ1ต้น 1ต้นและครอบครัวบุญญา1ต้น
ตอนนี้ลูกค้าก็รุมกันเลยทีเดียวครับ
นะครับยังมีผู้ที่ ถูกไหมไปช่วยนี้แล้วก่อน ขออนุโมทนาคุณละอแสงอรุณและครอบครัวมาลัย คุณ อภิวัฒน์ พี่สาว คุณบรรจง นี่เลยนะตรงนี้เลยนะครับ
ด้านนี้ก็หยิบไม่หยุดเลยครับผม
แก้วไพบูลย์ ก็ สมัยในตอนนั้นขอ
5บาทได้เยอะนะคะ
ได้เยอะนะ
ให้ บูชากันไปอีกกระเปา
มาดูกันครับผม
วันอาทิตย์ว่างก็มานะครับตั้งแต่บ่ายโมง39 นาทีเป็นต้นไป
สวัสดีครับเพื่อนๆและขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์โฆสิตารามครับผม
บ่ายโมง39โบสถ์ในวัดเกิดก็มี
วันนี้มีคำถามจากเพื่อนๆมาหลังไมค์ว่า
อุโบสถในวัดบ้านเกิดนะ
ทางร้านขายแฟรนไชส์หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังจากปากแม่ค้ากันเลยครับผม
ต่อไปไม่มีสิทธิ์แล้วจะต้องไปสร้างอุโบสถตามบ้านเกิดชาวบ้านชาวช่องเขานู่น
ตอนนี้ลูกค้าก็
วัดสากรอุโบสถหลังนี้อยู่กันไปอีกนานแสนนาน
กำลังรอกันเลยทีเดียวครับผม
นะ อยู่ชั่วลูกชั่วหลานนั่นแหละ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมเททองในวันที่ 9 มีนาคม 2565
ต่อไปในภายภาคหน้า แล้วสิ่งต่างๆที่เราได้สร้างได้
ณ ลานวัด
บูรณะหรือว่าได้
สหกรณ์โฆสิตารามครับผมจังหวัดสมุทรสาคร
ตั้งกันเอาไว้ จะเป็นตัวอาคารของอุโบสถก็ดีหรือว่าจะเป็นส่วนประกอบ เช่นกันและทำพิธีปลุกเสกเบิกเนตรเรียบร้อยรอเวลาที่จะขึ้นไปประดิษฐานในอุโบสถหลังใหม่ ตอนนี้เสร็จแล้วตอนนี้จะสร้างพระนาคปรก ประดิษฐานบริเวณด้านหน้าอุโบสถ
ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยครับผม
จะสร้างพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร
คุณแม่ค้าสวัสดีครับผม
ก็เลยจ้าตรงนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อค้าสวัสดีครับผม
ยอดนี้
วันนี้กำลังวุ่นเลยนะ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ค่ะนิดนึงเย็นแล้วเย็นแล้ว
ขอบคุณนะแผ่นทองก้อน
เย็นแล้วนะ
1,000 บาทนะ200นะเดี๋ยวมีทอน
ใครที่เลิกงานแล้วก็มาได้เลยนะตลาดนัดวัดสหกรณ์
หลวงพี่ทอนตังนิดนึง
ค่ะ เชิญเลยนะคะ
หลวงพี่
ของอร่อยเยอะจ้านัดนี้
นะครับผม
ครับผม ที่นี่ก็จะมีวันศุกร์นะ
200 นะทองก้อน
ศุกร์
วัน
จันทร์
อนุโมทนา
จันทร์แล้วก็วัน
ค่ะตอนเย็น
บุญจ้ะ
อาทิตย์
มีศุกร์จันทร์ค่ะเช้ามีอาทิตย์พุธ
อนุโมทนาบุญสำหรับ
แล้ววันอาทิตย์ด้วยเนาะ
ญาติธรรมทั้งหลาย
ใช่ตอนเช้านะจ๊ะ
ตอนเช้า โอเคตอนเย็นมี 2 วันนะ
เอาของวางบนโต๊ะก็ได้เนาะ
วันศุกร์กับวันจันทร์
ใช่ค่ะ
เขียนไว้บนต้นเลย
แล้วคุณแม่ค้ามากี่วันฮะที่นี่
ของวางบนโต๊ะก่อนก็ได้จ้ะ
2 วันแล้วนะคะ 2 วันแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะครับ
วันอะไรมั่ง
สาธุสาธุสาธุนะอย่าลืมนะวัน
มีวันศุกร์นี่แล้วก็วันจันทร์อีกวันหนึ่งนะ
อ๋อ
ที่ 9นะเรา
คะ
ช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงฮะ
มาร่วมงานใหญ่
บ่าย 3 โมงครึ่งเลิก6 โมงครึ่ง
แผ่นทองนี้ก็เป็นเจ้าภาพกันมาตลอดเลยนะ
อ๋อ 3:30
6 โมงครึ่งนี่ลูกค้า
เลิก 6:30
วันพระก็มี
เลิกเดินแล้วค่ะ
โอเค โอเค
วันทำบุญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มีผู้ที่มาจับจองเป็นเจ้าของแผ่นทกันเยอะ
วันนี้ผมพูดผิดตะวันเลย
ทั้งทองก้อน7 กิโลกรัมทั้งทองก้อนเล็ก และแผ่นทองมากมาย นะสาธุสาธุนะ พ่อค้าแม่ขายวันนี้เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ขายเรานี่แหละ เดี๋ยวถ้าวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งตอนเช้า ตี 5จะลงมาแล้วหลวงพี่ท่านบอกตี 5จะลงมาสาธุสาธุนะรับปฏิทินไปด้วยจ้ะ ตั้งใส่ตู้นะ
นี่ก็ทอดกันใหม่ๆเลยนะ
จ้าร้อนๆกันเลยจ้า
ร้อนๆเลย ของเราใช้เป็นปลาทูสดนะ
สาธุนะอนุโมทน
แล้วก็
แน่นอน
า
ก้าง
ค่ะ
คุณ
ออก
ต้องปลาทูสดนะคะ
รุ่งนภาสมเจริญ
ครับผม
และคุณ
ไม่สดไม่ได้น
เล
ใช่
ะ
ศักดิ์เพียงโส พร้อมด้วยครอบครัว
ส่วนแป้งก็มีนี่นะมี
ร่วมบริจาคทองก้อน
แป้งทอดกรอบแล้วก็ผสมพวกปรุงรสเอานะ
200 บาทสาธุสาธุนะครับคุณรุ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไร
นภา
ใส่
มากมาย
สมเจริญและคุณเล
เกลือใส่ชูรสนิดหน่อย
โอเค
ศักดิ์เพียงโส
ชิมได้ตามชอบเลย
พร้อมด้วยครอบครัว
แป้งก็เป็นครัววังทิพย์นะฮะ
พี่น้องๆลูกๆหลานๆในครอบครัวใหญ่
ใช่ค่ะใช่นะครัววังทิพย์ค่ะ
สาธุเจริญสุขสาธุเจริญ บุญนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญ เป็นพระท่านทำวัดเย็น ตีระฆังบอกอนัตสัญญาณก็จะเสียงก้องกังวานไปทั่ว บุญแห่งการสร้างของนี่เป็นบุญพระสร้างบุญสร้างระฆังทองเหลืองสร้างบุญสร้างสิ่งต่างๆอุโบสถ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะรวมกันโดยช่วยกันสร้างกันมาโดยตลอด ก็โดยศรัทธาจากญาติโยมทั้งหลายนี่แหละนะผู้พูดที่ประชาสัมพันธ์ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์มาหลายครั้งหลายครา มีผู้ที่มีจิตใจ
นี่นะ น้ำจิ้มนี่เป็นสูตรทำเองเลยนะ
สาธุสาธุสาธุเนาะสาธุ
วันต่อวันครับวันต่อวันครับ
วันต่อวันเลยนะ
สำหรับคุณสุภาพรเยี่ยมสวัสดิ์และ
ใช่จ้ะ
เรียบร้อย
ครอบครัว
อย่างวันต่อวันปลาก็วันต่อวันครับ
บริจาคกับแผ่นทองเหลืองหนึ่งแผ่นสร้าง
ปลาก็วันต่อวันนะ
ทำเยอะไม่ได้ทำไม่ได้
อุโบสถสร้าง หลวงพ่อ
ไม่ใช่ไม่ทำแล้วทำไม่ได้
พระปางนาคปรก
นี่ก็ทอดกันวุ่นเลยตอนนี้
พระประจำวันเสาร์ แล้วก็กับชุดนะ
35 จ้า กี่ชุดครับ
ขึ้นราคาแล้วนะคะ
สาธุสาธุนะ
วันนี้ก็ทางร้านก็ปรับราคาขึ้นมา5 บาทนะ เพราะว่าวัตถุดิบตอนนี้แพงมากเลยครับผม
ใช่ครับ
คุณปาริชัดแก้วสุขโข
ก็จะได้ 5 ตัวนะ
คุณ
6ครับ
หก
ปาน
6
นะคะ
อ๋อได้6ตัวนะอ๋อ6 ตัว
ดวงใจปานสง่าคุณวันธนีแก้วสุขโขและคุณบุญ
6ตัว 35 บาทนะขออภัยด้วยครับผม
ให้กับครอบครัวให้กับพี่ให้กับน้องให้กับครอบครัวนะปานสง่า สาธุสาธุนะใส่ ชื่อเลยจ้ะ ตั้งใส่ตู้เนาะเขียนชื่อลงจารึกไว้ในแผ่นทอง จะเป็นทองแท่ง ทองแท่งทองเหลืองแท่งเนาะ โอ้ยจะเป็นทองคำหนัก7 กิโลนี่มูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่เป็นทองเหลืองนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะหลายตังค์อยู่ ตอนนี้ทองเหลืองก็แพงอยู่นะต้องมีศรัทธาจากญาติโยมนี่แหละบริจาคทรัพย์กันนะ สาธุสาธุสาธุนะคุณต่อย ต่อยเวทนะ สาธุ เรารวมกับพี่ๆน้องๆเราที่ร่วมกันด้วยช่วยกันมาตั้งแต่ บุญก่อนๆเนาะบุญกุศลก่อนๆวันพระวันทำบุญออกพรรษาใครทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รวมๆกันไว้เยอะทีเดียว เดี๋ยววันที่ 9วันมะรืนนี่แหละ ช่างเขาก็จะขุนทองตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยแหละเผลอๆตั้งแต่เช้าเนาะ เพราะทองนี่ต้องใช้ความร้อนมาก แล้วก็จะมีผู้ที่มีจิตศรัทธาบางคนก็นำเศษทองเหลืองมาทองแดงก็มี
ว่าไงพระเอก
ภาชนะต่างๆก็จะมาร่วมกัน ใครที่มีภาชนะ เป็นทองเหลืองทอง
เออ
แดงหรือจะเป็นนาคเป็นขันลงหินเป็นเขี้ยมหมากเก่าๆเป็นแจกันเป็นอะไรก็ตาม
ไปเถอะ วันนี้ปล่อยให้รอดไปวันหนึ่งก่อน
แต่เหรียญไม่ได้ตามเหรียญนี่แหละ
วางนะพ่อค้าน้ำจิ้ม
รอให้ได้ แต่อย่างอื่นรอได้หมดนะเป็นทองเหลืองทองแดงเป็นนาคเป็นทองคำก็ได้ เมื่อหล่อหลวงพ่อเสือองค์จำลองนี่ทองคำเยอะ แต่ใครที่มีศรัทธาใครมีความต้องการใครที่บ้านมีเก็บเอาไว้ ก็จะมีเตาหล่อ
ด้านนี้ก็หยิบใส่กันเรื่อยๆเลยฮะ
หลอมทองไปเรื่อยๆให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเป็นน้ำทองเนาะต้องหลอมละลายเป็นน้ำร้อน
เอาเปล่าแม่ค้ากินเก่งนะ
เพราะองค์พระนี่ต้องมีความร้อนทองถึงจะไหลไปทั่ว
ดูหุ่นด้วยนะ
ตั้งแต่ สรรพสิ่งต่างๆที่แขนที่ขาที่อะไรต่างๆนะครับที่เป็นรูปหล่อแล้วก็จะไหลไปทั่วต้องสร้างความร้อนให้ร้อนระอุเลย
ใช่จะอดตอนที่ไปอยู่ด้วยกันนี่แหละลูก
ร้อนจัดมากๆก็เป็นเทคนิคของช่างหล่อเขาแหละเนาะจะได้ไม่เป็นตามดจะได้ไม่เป็นรูเป็นช่องอะไรต่างๆจะเป็นเนื้อเดียวเนื้อเนียนละเอียดก็ว่าง่ายๆนะครับก็จะมีเทคนิคต้องใช้
มันแย่งกันกิน
เวลาสร้างกันตั้งแต่ปั้นหุ่นนี่แหละ
เจ๊ ขอขึ้นราคาแล้วนะเจ๊
เดี๋ยวเราจะมาทำบุญ
จ้า จ้าขอบคุณมากเจ๊
เป็นทองเนาะเท่าไหร่จ๊ะทำบุญเท่าไหร่จ๊ะ500นะทำบุญ500แล้วก็ตังใส่ตู้
เอา ค่ะ
เอาทองก้อนมา 2 แท่งแล้วก็ทองคำแท่งหนึ่งแท่งหนึ่ง
แป๊บเดียวนะ ขึ้นราคาเป็น35 แล้วนะคะ
มาเขียนชื่อเขียนนามสกุลเลยจ้ะ
เจ๊
สาธุสาธุนะร่วมหล่อพระกันทำบุญ 500 บาทเอาก็ตังหยอดใส่ตู้นี่เลยจ้ะ
โอ้ขอบคุณมากเจ๊ นึกว่าปีใหม่มันจะลดลงที่ไหนได้อะ ขึ้นหนักเป็นเข้าไปใหญ่เลย
อนุโมทนาบุญนะก็เริ่ม
ลูกค้าแบบต้องแบกรับไปน่ะ
จัดตรงลมตกจับจ่ายซื้อสินค้ากันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้ หมูมันแพงเนาะก็ต้องตามสภาพแล้วเนาะ ราคาแพง อนุโมทนานะ ซื้อของเสร็จยังไม่ได้ทำบุญยังไม่ได้เลยนะตรงนี้เลยนะครับบริเวณเป็นโค้งใหญ่ตรงนี้แหละด้านข้างอุโบสถ
หนูมาเท่าไหร่ก่อนลูก
วันอาทิตย์นะจอดรถในลานนู่นเลยตอนนี้ช่างเขากำลังเก็บอยู่ทำให้เตรียมเลย
อ๋อ หนูบอกว่าอุ้ย40หนูก็เอา
จอดรถของแม่ค้านะถ้าเราจะจอดนานจอดตั้งแต่
เราจะดึงไว้จนสุดความสามารถในเรื่องราคา
ตี 4 ตี 5 เก็บให้หมดเลยครับ
โอ้ยโอ้ยอย่า
ทำบุญนะจ๊ะ
ตรงนี้ก็ลงกันเรื่อยๆเลยครับผม
เลยลูก
ทำบุญเหรอ
อย่าเลยลูกเอ้ย เลี้ยงหมูไม่ทันนะ
นะ
ตอนนี้ก็หยิบไม่อยู่เลยครับผม
ร้อนๆเลยนะครับ
เจ้าสมบูรณ์ ต่อจารึกชื่อจารึกนามสกุลวันเดือนปีเกิดเอาไว้ด้วยนะครับฝากไว้ในองค์ ที่มาองค์รูปหล่อรูปเหมือน องค์ตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละนะครับเป็นใส่ให้นะครับอนุโมทนา
พอแป้ง
โมเด สุธีรวุฒินะครับ
ตอนนี้ก็เพิ่มแป้งครับ
คุณวิรดาคุณธนพัฒน์คุณธน
แป้งนี่หมดไปหลายชุดแล้วนะ
ภา
หลาย
หลายชุดแล้ว
คุณพรบริบูรณ์
ขึ้นราคาแล้ว ขึ้นราคาแล้วจะป้า
อะไร
เอากากหน่อย ได้ค่ะบอกได้นะจ๊ะเอาแป้งเอาอะไรก็บอกนะ ไม่ถามก็ต้องบอกนะจ๊ะเดี๋ยวไม่ได้ กลับแล้วเหรอตัวเอง ยังจ้ะยังเก็บของ ไม่ให้ออกหรอก
ทำบุญได้แล้วก็ทำบุญไปไม่ต้อง อนุโมทนานะ
ถอนเอาก้างออกก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ก้าง
เด็กหญิงเพียงดาว
กาก
กาก
นะนักเรียนคุณณัฐวุฒิขวัญมา
กากออกก่อนนะ เดี๋ยวมันจะดำนะ
ร่วมบริจาคเนาะ100
จ้า
บาทสร้างแผ่นทองแล้วก็บอกว่ามีเหรียญมาด้วยก็มาทำบุญด้วยนะ
ขอบคุณมากเฮีย ตึงไม่ไหวแล้วเฮียขาดเลย
จะเอาไปหล่อไม่ได้ก็เป็นการทำบุญไป
ตอนนี้ลูกค้า
นะครับ
โอ้เฮียจ๋า
ก็เข้ามาเรื่อยๆ
สาธุแล้วก็
ไม่ไหว
ครับผม
บริจาคเป็นปัจจัย
จริง
สาธุสาธุเนาะ
จ้า เราก็ว่าปีใหม่มันคงจะลงมั้งที่ไหนได้อะ
อนุโมทนาบุญจ้ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ร่วมบริจาคคุณวันเพ็ญเยี่ยมสวัสดิ์ ร่วมบริจาคสร้างแผ่นทองและก้อนทองนะครับ500 บาท
ด้านนี้ก็ทอดกันไม่หยุดเลย
สาธุสาธุเนาะ อนุโมทนาบุญ กับญาติธรรมทั้งหลาย ก็ตามที่บอกไว้นั่นแหละจะบอกกันอยู่เรื่อยๆบอกกล่าวกันอยู่ตลอดสำหรับเจ้านะครับจะเข้าเตาหลอม จะมีเตาหลอมนะก็จะมีภาชนะเป็นกรรมวิธีของช่างหล่อมากนะครับเพื่อการที่จะเพิ่มละลายทองเหลืองได้นี่ต้องใช้ความร้อนสูงมากบวงสรวง แล้วก็ในเวลา 15 นาฬิกาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์
ว่าไงคะ 35 แล้วนะหนูจ๋า
จำนวน
ได้จ้ะจ้า
45 รูป
ขอบคุณมากนะ
45 รูปจะทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์
แม่ค้าดึงไม่ไหวแล้วลูก
และในเวลา 17 นาฬิกาถวายองค์พระป่า
ข้อมืออยากจะเอาแบบไปดึงเอาไว้เผื่ออะไรมันลงเราก็ไม่ต้องขึ้นลูกค้า
17 นาฬิกานี้จะถวายองค์พระป่า แล้วก็ในเวลา 18 นาฬิกาทำพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปางนาคปกและอัครสาวก
กุ้งนั่นนี่แพงตั้งแต่ 2 เดือนก่อนปีใหม่ ถ้าถูกเมื่อไหร่นะจะมาทอดจริงๆด้วยลูกค้าอยากกิน
ซ้ายขวาพร้อมด้วยระฆังทองเหลืองด้วย
โอเค
และในขณะเดียวกันนะครับการจัดงานในครั้งนี้ รับความเมตตานะครับจากเจ้าพระคุณ สุเทพสาครมุนี มาเนตรล้อมวง ต้นมะป่า คุณครอบครัวคุณแม่ผินรุ่งเรือง1ต้นคุณธนกรคงคา1ต้น คุณณัฐนายวิศวะแสงสุข1ต้นร้านโกอ้อย1ต้นคุณลักษมีปานจร1ต้น ร้านพิกุลทองสังฆภัณฑ์ดอกไม้สด1ต้นร้านคุณหญิงก๋วยเตี๋ยวมะละก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ1ต้นคุณพันธิพาเทพประสิทธิ์3ต้น1ต้นครอบครัวสุวรรณะ1ต้น นิคมสากรโคกขาม1ต้นนิคมสากรบ้านไร่1ต้น
ตอนนี้ลูกค้าก็รุมกันเลยทีเดียวครับผม
1ต้นร้านอาหารครัวบุญญา1ต้น นะครับนี่คือผู้ที่นำต้นพระป่าไปก่อบุญเป็นสะพานบุญกันนะ แต่ก็ยังมีผู้ที่เป็นจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนะเป็นสะพานบุญนำทองไปด้วยนำทองไปด้วย ขออนุโมทนานะอนุโมทนาสำหรับทุกท่านทุกคนด้วย
คุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมฮะ
บริจาค เป็นเจ้าภาพทองก้อน
เป็นไงอร่อยไหม อร่อยมากเลยนะแล้วราคาเป็นไงตอนนี้
200บาท ขอให้มีความสุขนะขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเจริญเจริญนะ
ได้เยอะนะ รสชาติเหมือนเดิมนะเพิ่มแต่ราคาแต่ว่ารสชาติเหมือนเดิม โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณกันเนาะเท่าไหร่ครับ300นะ ทองก้อน1ก้อน ตามชื่อเลยนะชื่อนามสกุลลงไปเลยจ้ะ เป็นเท่าไหร่ครับ
จ้ะ ไม่เอาน้ำจิ้ม ไม่เอาน้ำจิ้ม40นะ
ไปตู้นี้จ้ะเอาของไปส่งแต่ไปตู้นี้นะ คุณมาอะไรนะ
โอ้เฮียกุ้งเนี่ยรอมันถูกเมื่อไหร่จะรีบเอามาทอด
ขออนุโมทนาคุณสุภวัฒน์คำพูดนะแล้วก็คุณสิริการแสงน้อยนะครับ แล้วก็คุณทัศนีคำพุทธนะร่วมกันเป็นเจ้าภาพทองก้อน
บวกเพิ่มโล2 บาทบอกโอ้โหหลังปีใหม่มีแต่เขาจะลงเนาะ
200 บาทสาธุสาธุเนาะ อนุโมทนาจ้ะสำหรับท่านที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล หยุดนะ
มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
อนุโมทนานะสำหรับ
มีค่ะมีค่ะเจ๊
นางคุณปิยธิดาคุณ
น่ารักจังเลย
อาเธอร์ชุ่มชื่น
เจ๊ก็พูดน่ารักจังเลย
นะครับและคุณปฏิภาณชุ่มชื่นคุณที่เราจะตั้งไปตู้เลยเนาะคำศรี
บอดี้การ์ด จ้า
และครอบครัว
เอา Hlong Foody เจ๊โอ้ยอันนี้ของกินทั่วมหาชัยเขากวาดมาหมดแล้ว
ไปเลยจ้ะนะ อนุโมทนาจ้า สาธุสาธุเนาะ
<laughs>
ร้านขายโครงไก่พะโล้ นะ
ค่ะ
คุณพันนะร้านโครงไก่พะโล้ ตู้นี้เลยจ้ะ ขออนุโมทนาคุณละอแสงอรุณและครอบครัวมาลัย คุณ อภิวัฒน์ พี่สาว คุณบรรจงเกาเล็กและคุณสุภากรมีความสุข ตั้งทองก้อน200 บาท พี่สาว
คุณแม่ค้าสรุปทางร้านเรามีขายแฟรนไชส์ไหมฮะ
เนาะ
โอ้แฟรนไชส์ไม่มีนะคะไม่มีค่ะ
ตอนไม่มีนะ
ทองแผ่นหนึ่ง 100
ค่ะไม่มีนะคะ
แต่พูดถึงเนี่ยปลาเราก็รู้แล้วซื้อห้องเย็น
บาท ใส่ตู้เลยจ้ะ
ค่ะใช่
มันก็คงจะไม่ยากแล้ว
ค่ะ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ
นี่นะตู้เลยจ้ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
จะดูว่าไง
เดี๋ยววันนี้จะชิมให้ดูนะฮะ โอเคขอบคุณครับ
ไปบูชากันไปอีกกาลปาวันเรียกว่าอีกนานแสนนานนั่นแหละนะ วันอาทิตย์จะตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะตลอดทองกันในเวลา6 โมงเย็น
โอ้
แต่พิธีจะเริ่มตั้งแต่
ไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วนะ
บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงเป็นต้นไป เอาแผ่นทองเขียนไว้ก่อนก็ได้นะแต่เดี๋ยวเอาตังมาใส่ตู้ อนุโมทนาบุญกันเนาะจะนะใส่ตู้นี้เลยจ้ะ แผ่นทองมานี่เนาะตังใส่ตู้เลยนะครับ อนุโมทนาคุณบุญศรีอาจพงษ์เนาะอธิษฐาน
จิ้มน้ำจิ้มหน่อยฮะ
เอาไว้ปากกาอยู่นี่ เป็นชื่อเลยเนาะ สาธุสาธุสาธุนะศรัทธาของท่าน ขอให้เกิดบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ เราทำบุญหล่อพระเนาะทำบุญหล่อพระ หล่อสิ่งที่เป็น ที่พึ่งทางใจของพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย
อร่อยครับผม
ตั้งไปใส่ตู้เลยจ้ะเอาทองให้ผมเนาะ คุณสุภัตราคุณสมชาย มิ่งงามเนาะคุณสุภัตราคุณสมชาย มิ่งงามรวมทำบุญ200 บาทสร้างทองเหลือง1 ก้อนจะไปละลายเป็นเนื้อ
มาดูกันครับผม